สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง BananaDiy นะครับ วันนี้ผมก็มีเป็นวิทยุรถยนต์นะครับที่จะมารีวิวแล้วก็ติดตั้งให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิทยุราคาประหยัดนะครับก็ราคาประมาณ200กว่าบาทนี่แหละครับแต่ก็มีฟังก์ชันค่อนข้างจะครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น USB เสียบ SD card ได้มีบลูทูธในตัวแล้วก็ สามารถโทรออกโทรเข้าได้นะครับ อุปกรณ์ที่ภายในกล่องที่ให้มาก็จะเป็นตัววิทยุหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็ชุดสายไฟ รีโมท แล้วก็จะเป็นเหล็กที่ต่อกับตัววิทยุนะครับว่าตัววิทยุตัวนี้ ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ เพื่อจะให้ เข้ากับช่องของวิทยุเดิมนะครับว่าวิทยุเดิมส่วนใหญ่ก็จะยาวนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวคู่มือนะครับคู่มือใช้งานติดตั้งนะครับ เช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ หากมีสาระดีๆก็จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมได้ครับ ชุดสายไฟที่เขาให้มาก็จะแยกเป็น2ชุดนะครับชุดแรกก็จะเป็นชุดของลำโพงนะครับก็เป็นลำโพงหน้าหลังซ้ายขวานะครับ ชุดที่2ก็จะเป็นชุดของสายไฟนะครับก็จะเป็นบวกลบ ACC แล้วก็จะเป็นสายรีโมทของ ตัวของ power นะครับ ของรถของใครมี power ก็สามารถต่อกับสายนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายไฟให้ดูนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็เป็นการทดสอบวิทยุภายในตัวด้วยนะครับว่าที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยมันติดใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ส่วนสายลำโพงเนี่ยผมจะต้องไปติดตั้งในรถยนต์อีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ผมไม่มีลำโพงที่จะทดสอบนะครับ เส้นแรกก็จะเป็นเส้นสีดำนะครับก็จะเป็นขั้วลบนะครับสีเหลืองก็จะเป็นขั้วบวกสีเหลืองกับสีดำเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยงวิทยุนะครับที่มาจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ สีแดงเนี่ยจะเป็นไฟ ACC นะครับก็จะมีไฟก็ต่อเมื่อเราบิดกุญแจขึ้นมานะครับเพื่อเปิดระบบวิทยุนะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นสายรีโมทนะครับเอาไว้เปิดระบบพวก Play Power สำหรับรถใครที่มีนะครับ ขั้นแรกผมก็จะเชื่อมตัวขั้วบวกกับขั้วลบก่อนนะครับก็จะเป็นสายสีเหลืองกับสีดำนะครับ อันนี้ก็เปิดวิทยุขึ้นมายังไม่ติดนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเรายังเหลืออีกสายหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นสาย ACC นะครับ สายนี้ก็เหมือนกับเป็นสายคำสั่งนะครับเป็นสายเอาไว้เปิดระบบของวิทยุนะครับสายนี้ก็คือจะมีไฟก็ต่อเมื่อเรา บิดกุญแจรถนะครับไฟถึงจะมานะครับ พอเราเชื่อมต่อสาย ACC เข้ากับขั้วบวกของวิทยุนะครับ ตัววิทยุก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทดสอบฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็รีโมทของตัววิทยุนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปติดตั้งในรถจริงๆนะครับ พอวิทยุเราติดขึ้นมานะครับ ก็สายสีน้ำเงินเนี่ยมันจะมีไฟ 12 โวลต์ออกมานะครับ เพื่อเป็น ไฟเอาไว้เปิดระบบพวกปลีหรือว่า power ภายในรถของเราเนี่ยทำงานพร้อมกันนะครับ แต่ดีก็เราใส่สวิตช์ไป1ตัวนะครับ เราจะได้สตาร์ทรถก่อนนะครับ ถึงจะเปิดระบบ power นะครับ เพื่อไม่ให้ power ของเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ ของไฟกระชากระหว่างที่เราสตาร์ทรถนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายของลำโพงนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสีสีนะครับ ถ้าเป็นสีล้วนเนี่ยจะเป็นขั้วบวก ถ้าเป็นสีคาดดำเนี่ยจะเป็นขั้วลบ ก็สีเขียวกับสีขาวเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเป็นสีม่วงกับสีเทาก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาติดตั้งในรถจริงๆแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตเดิมของวิทยุรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ Honda City นะครับ เป็น Honda City รุ่นเก่าแล้วนะครับ รถคันนี้ก็สายไฟก็จะมั่วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาตัดต่อมาแล้วนะครับ เราก็ต้องไล่สายเองนะครับว่าสายไหนไปสายไหนนะครับ ขั้นแรกก็ต้องหาสายไฟบวกกับสายไฟลบให้เจอก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำและก็สีแดงนะครับ เราก็เอามัลติมิเตอร์เนี่ยมาวัดได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ยังเพิ่งบิดกุญแจไปที่ on นะครับ เพราะว่า ตัวขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยมันจะมีไฟอยู่ตลอดนะครับ อันนี้ก็กดคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สีขาวคาดน้ำเงินนะครับ พอเราเจอแล้วนะครับ ก็ทำการแปะกรีได้เลยนะครับ สีดำก็จะเป็นขั้วลบนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดด้วยท่อหดนะครับ ใครไม่มีก็เอาเทปพันสายไฟก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสี ขาวคาดน้ำเงินก็จะเป็นสายบวกของรถยนต์นะครับ ก็บัดเกลียอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสาย ACC นะครับ อันนี้ก็เราจะต้องบิดกุญแจไปที่ on ก่อนนะครับ ถึงไฟจะมานะครับ นี่ไฟก็มาแล้วนะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมต่อแบตเตอรี่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันก่อนนะครับว่าเราต่อถูกหรือเปล่านะครับ นี่ผมเปิดวิทยุขึ้นมานะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อไปก็เราไป ต่อสายลำโพงกันต่อนะครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับว่าใส่ลำโพงคู่ไหนเป็นฝั่งไหนนะครับ เราแค่เอาตัว ฐานไฟฉายขนาดไหนก็ได้นะครับ AA หรือว่า AAA ก็ได้นะครับ มาแตะที่สายลำโพงของเรานะครับ ถ้าเรามาเอาสายลำโพงมาแตะที่ฐานไฟฉายเนี่ย ลำโพงก็จะได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็ รู้แล้วนะครับว่า คู่นี้ เป็นลำโพงฝั่งไหนนะครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่าลำโพงมาอยู่ฝั่งไหนนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ด้วยการบัดกรีนะครับ เพื่อความ แน่นหนานะครับ สำหรับรถคันนี้ก็ ผมจะต่อแค่ลำโพงข้างหลังนะครับ เพราะว่าลำโพงข้างหน้าเนี่ยมันเสียอยู่นะครับ ต้องไปหาลำโพงก่อนนะครับ การต่อวิทยุรถยนต์ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาก็จะได้หน้าตาดูดีเลยนะครับสำหรับวิทยุตัวนี้นะครับ ราคาก็ประมาณ 250 บาทนะครับ ฟังก์ชันก็จัดเต็มเลยนะครับ มีทั้ง โทรออกรับสายได้ มีบลูทูธ มี AUX มีสายเมมได้ สามารถเสียบ USB ได้ ก็ถือว่าครบเลยนะครับสำหรับ ในยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ